ฝนฟ้าอากาศไม่เต็มใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยจ้ะเราย้ายมาอยู่เมืองใหม่นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ แต่รถเยอะค่ะ คนเยอะวันนี้แต่อากาศไม่ดี วันนี้วันศุกร์คนเยอะค่ะ คนมาร้านขาย ของมึนเมากันค่ะ คนเยอะ ใกล้ฮาโลวีนค่ะ คนเดิน ซื้อของกันเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ เมืองใหม่ เมืองเก่า เมืองเก่าของเราจะอยู่ติดเหมืองค่ะ โอ้ ขี่เร็วมากเลย อันนี้ย้ายมาอยู่เมืองใหม่ก็อยู่ใกล้ ช้อปปิ้งค่ะ เดินออกมาจากในเมืองนี่ เนี่ยจ้ะ เดินไม่ไกลค่ะ เดินใกล้ๆ อยู่ใกล้บ้าน อากาศแย่มากเลยค่ะ อากาศไม่ดีเลยค่ะทุกคน บ้านหลังนี้ก็อยู่ติดถนนเลยคนอยู่หรือเปล่า น่าจะมีคนอยู่ค่ะ แรงมากเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะ อากาศก็เย็นฉ่ำ ลมก็แรง ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ ปั๊มน้ำมัน ใกล้โบสถ์ มีโบสถ์ด้วยค่ะ โอ้ย ลมแรงมากเลย จะเดินเข้าบ้านแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านแล้ว อืม โอ้ย ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล
ทำอะไรกับข้าวเหรออยู่ข้างนอก
เดินออกมากำลังถึงหน้าบ้านเนี่ย
อ๋อ เดินออกกำลัง